สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึก เนื้อหาธรรมบรรยายกันนะคะ ว่าด้วยเรื่องกลไกของใจเรานี่แหละค่ะ ความทุกข์ แล้วก็แนวทางปฏิบัติเพื่อให้ใจเราสงบขึ้น
ครับผม
เราจะเน้นไปที่เรื่องการรู้เท่าทันอารมณ์ ความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ พลังของการฝึกฝนตัวเองนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันให้ลึกขึ้นว่า เอ้ยทำไมเราถึงทุกข์ ไอ้การที่เราผูกพันกับตัวเรามากไปเนี่ย มันสร้างปัญหาอะไร แล้วการฝึกสติเนี่ย โดยเฉพาะการกลับมารู้ลมหายใจ มันสำคัญยังไง มันจะช่วยปรับมุมมองลดทุกข์ในชีวิตเราได้จริงๆเหรอครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือท่านชี้ว่าความทุกข์ส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้มาจากไหนไกล มันเกิดจากความยึดติดของเราเองนี่แหละ ความยึดมั่นถือมั่นโดยเฉพาะกับคำว่า ตัวเรา
อืม ครับ
ความรู้สึกเรา ความคิดเรา ของของเรา พอไปยึดปุ๊บ ทุกข์มันก็ตามมาเลย
ครับ ในคลิปก็จะใช้คำว่ากิเลส หรือความเศร้าหมองในใจ อย่างความโกรธ ความน้อยใจเนี่ย มันก็ไม่ได้มาจากแค่คนอื่นพูดหรือสถานการณ์ข้างนอกอย่างเดียวเลยนะ แต่มันเกิดจากข้างในเราเองนี่แหละ ที่แบบว่าปรุงแต่งไปตามความไม่รู้ไม่เท่าทัน
อ๋อค่ะ
มีเปรียบเทียบชัดๆเลยว่า แม้คำพูดนั้นจะจริงหรือไม่จริงนะ แต่เราก็โกรธได้ ถ้ามันมีเราไปรับ ไปแบก ไปยึดถือมันไว้อะครับ
ค่ะ มีตัวอย่างเรื่องความน้อยใจที่แบบละเอียดมากๆเลยนะคะ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการถวายน้ำ แล้วเราแค่แอบสังเกตว่า เอ๊ะ เพราะอาจารย์จะเลือกชั้นแก้วไหนก่อน แค่นี้มันก็สะท้อนความยึดติดที่มันซ่อนอยู่ลึกๆข้างในได้แล้วนะคะ
ใช่ครับ แสดงว่าไออาการพวกนี้มันมีในใจเราอยู่แล้วล่ะ แต่แสดงออกต่างกันไป แล้วที่น่าคิดอีกอย่างคือ ไม่ใช่แค่ด้านลบนะ แม้แต่คำชมคำหวานๆเนี่ย ในคลิปก็เปรียบเหมือนน้ำตาลเลยนะ ถ้าเราไปติดไปยึดกับมัน มันก็ส่งผลเสียได้เหมือนกัน
อ้าว ยังไงคะ คำชมมันเสียยังไง
ก็คือพอได้ฟังแล้ว ใจมันฟู อยากได้ยินอีก พอไม่ได้อย่างใจก็เป็นทุกข์อีก มันทำให้เราไม่เห็นตามความเป็นจริงอะครับ มันบิดเบือนไป
โห ฟังดูเหมือนเรานี่สร้างปัญหาให้ตัวเองเยอะเลยนะคะ แล้วทางแก้ที่ท่านแนะนำคืออะไรคะ
ทางแก้คือการกลับมาฝึกฝนตัวเองครับ ง่ายๆเลย ไม่ใช่ไปแก้ที่คนอื่นหรือสถานการณ์ข้างนอก หัวใจสำคัญเลยคือการฝึกสติ การรู้สึกตัวอยู่เสมอ
อืม ค่ะ
ๆ วิธีที่ท่านแนะนำมากๆ ก็คือการกลับมารู้ลมหายใจ หรือที่เรียกว่าอานาปานสติ เพื่อให้เราแค่เห็นความคิด เห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมันจริง
ไม่ใช่เข้าไปปรุงแต่งต่อ
ใช่ครับ ไม่ใช่เข้าไป เอ๊ะทำไมคิดงี้ทำไมรู้สึกงี้ แค่รู้เฉย
ฟังดูเหมือนต้องใช้ความเพียรน่าดูเลยนะคะ มีเปรียบเทียบเหมือนปั่นจักรยานขึ้นภูเขาด้วย
ๆ ถูกต้องครับ เพราะธรรมชาติของใจเราเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าอนุสัยซ่อนอยู่
อนุสัย
ครับ อนุสัยมันเหมือนร่องลึกของความเคยชินเก่าๆ ที่มันชอบดึงใจเราให้ไหลกลับไปทางเก่า ทางที่คุ้นเคย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเพียรมันต้องต่อเนื่องจริง ๆ เหมือนปั่นจักรยานขึ้นเขา หยุดเมื่อไหร่ก็ไหลลงทันที การฝึกมันเลยต้องครบวงจรครับ ทั้งศีล โดยเฉพาะการไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยสำคัญมาก สมาธิคือความตั้งมั่นของใจ แล้วก็ปัญญาความเข้าใจที่ถูกต้อง
เข้าใจแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าพอหงุดหงิดปุ๊บ ก็พยายามไปกดไปดับความหงุดหงิดตรงๆ อันนั้นมันปลายเหตุ แต่ให้เปลี่ยนจุดสนใจกลับมาที่ฐาน ที่ลมหายใจ หรือไม่ก็ไปทำความดีทำกุศลอย่างอื่นแทน
ใช่เลยครับ พอเรากลับมาอยู่กับลมหรือไปทำความดี มีการให้การเสียสละที่เรียกว่าจาคะเนี่ย จิตมันจะเริ่มสงบเอง เกิดความพอใจในกุศลนั้นๆ แล้วปิติ สุข สมาธิมันจะค่อยๆเกิดขึ้นตามมา
อ๋อค่ะ
เพราะจิตมันมีกำลังมีความสุขจากสิ่งที่ดีงาม ความคิดไม่ดี อกุศลต่างๆ มันก็แทรกเข้ามาไม่ได้เองตามธรรมชาติ ในคลิปมีพูดถึงด้วยนะครับว่า สภาวะจิตที่มันแน่วแน่นมากๆ เช่นสมาธิลึกๆ เนี่ย อาจส่งผลให้รู้สึกถึงความหนักแน่นทางกายเลย ความคิดมันแทรกเข้ามาไม่ได้เลย
โห แสดงถึงพลังของจิตที่ฝึกมาดีจริง ๆ นะคะ
ครับผม
อีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเรื่องศรัทธา ดูเหมือนจะเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับศรัทธาเนี่ยสำคัญมาก แต่ต้องเป็นสัมมาทิฏฐินะครับ คือเป็นความเชื่อที่ถูกต้อง
ค่ะ
ต้องเป็นศรัทธาในความดีศรัทธาในคำสอน ไม่ใช่การไปยึดติดตัวบุคคล แม้ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพมากๆก็ตาม ถ้าเราไปยึดที่ตัวท่านพอท่านทำอะไรไม่ถูกใจเรา หรือท่านเปลี่ยนไป เราก็จะทุกข์อีก
อ๋อ หมายความว่าศรัทธาที่ถูกทางเนี่ย คือต้องนำไปสู่การลงมือปฏิบัติ พัฒนาตัวเองตามคำสอนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับศรัทธาแท้ๆเนี่ยมันต้องผลักดันให้เราลงมือปฏิบัติ พัฒนาศีลสมาธิปัญญาของเราเอง แล้วพอปัญญาจากการปฏิบัติมันเกิดนะ เราจะเข้าใจเองเลยว่า อ๋อ ที่เราทุกข์ๆกันอยู่เนี่ย ต้นเหตุมันอยู่ที่ความมีเรา ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเรานี่เอง
ค่ะ
พอเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ ใจมันจะมั่นคงขึ้นเยอะเลยครับ ไม่หวั่นไหวง่ายๆ กับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะเรารู้แล้วว่ารากของทุกข์มันอยู่ตรงไหน
สรุปแล้วนะคะ เนื้อหาจากธรรมบรรยายนี้ก็ชี้ชัดเลยว่า ทุกข์หรือสุขเนี่ยมันอยู่ที่ใจเราเป็นหลักจริง ๆ การรู้เท่าทันความคิด อารมณ์ โดยเฉพาะความยึดติดในตัวตนของเราเนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และก้าวต่อไปที่ขาดไม่ได้เลย คือการลงมือฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการรักษาศีล การให้ทานหรือจาคะ แล้วก็การภาวนา โดยเฉพาะการกลับมารู้สึกตัวที่ลมหายใจบ่อยๆ นี่คือเครื่องมือสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆคคลายออกจากความทุกข์ได้จริง ๆ
ค่ะ ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดตามกันดูนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีเหตุผลของกิเลสหรือมีความยึดติดเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างที่เราอาจจะไม่เคยสังเกตเห็น หรือมองข้ามไป แล้วการฝึกกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆ เนี่ยจะช่วยให้เราเท่าทันสิ่งเหล่านี้ที่อาจจะเคยผูกมัดเราไว้โดยไม่รู้ตัวได้อย่างไงบ้างนะคะ